คนแห่ยินดีกับสาวไอซ์ค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาติดตามเรื่องราวล่าสุดนี้ มีคนแสดงความยินดีมากมาย และเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆนะคะสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องอะไรมาตามกันค่ะสำหรับสาวคนนี้ต้องบอกว่าสวยแซ่บจริงๆนะคะสำหรับสาวไอซ์อภิษฎานั่นเอง เธอเป็นเน็ตไอดอลชื่อดัง มีผลงานเพลงการันตี รวมถึงผลงานละครการันตีถึงความสามารถอย่างมากมายแล้วค่ะ และที่สำคัญเมื่อไม่นานมานี้นะคะ หลายคนเองก็คงจะทราบข่าวดีว่าเจ้าตัวเองเนี่ยน่าจะมีคนจับจองแล้วแหละค่ะ จากแหวนนิ้วมือข้างซ้ายที่สวมใส่อย่างสง่าเลย กับล่าสุดนี้ต้องบอกขอแสดงความยินดีกับสาวเซ็กซี่เธอได้รับรางวัลสาวเซ็กซี่ไฟแรงมาแล้วถึง สาม ครั้งและ สาม ปีติดด้วย บอกเลยว่าไม่ธรรมดาค่ะ เมื่อไม่นานนี้เธอคนนี้ก็ออกประกาศข่าวดีเกิดความรักแล้วนะคะ โดยมีคนในวงการก็มาแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย งานนี้เพื่อนๆเองก็แอบมาแซวกันแล้วค่ะว่ารออุ้มหลานยังไงก็คงต้องรอติดตามกันค่ะ